วันนี้นะคะเกดมีไอเทมเครื่องครัวยุคใหม่แห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยมาแนะนำเพื่อนๆกัน ก็คือเจ้า Bear Mini Electric Lunch Box นอกจากที่จะเป็นกล่องข้าวนะเขายังสามารถอุ่นอาหารแล้วก็ทำอาหารได้ด้วยนะคะ โอเค มา เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันดีกว่า เริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในจะมีอะไรกันบ้างนะคะ โอ้โห โห ของเขาให้มาแบบเยอะมากอะชึบ และนี่ไงคะก็คือของที่เกดได้มาทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ตัวกล่องด้านในกันดีกว่าว่าข้างในเขาให้อะไรมาอีกบ้างนะคะ ก็เปิดด้านข้างแบบนี้นี่นะคะแล้วก็จะมีหูหิ้วแบบนี้ค่ะ ให้เราจับยกขึ้นมาได้แบบนี้เลย ด้านในนะคะเขาก็จะให้เป็นตัวถ้วยสแตนเลสนะคะสองอันด้วยกัน มีฝามาให้ด้วยค่ะ อันนี้เป็นฝาแบบล็อกสามชั้นนะคะ ป้องกันอาหารหกเลอะเทอะออกมาข้างนอกเนาะ ก็ข้างในก็จะมีเป็นเหมือนถ้วยสแตนเลสนะคะสองอันสองใบแบบนี้ อันนี้เอาไว้สำหรับอุ่นอาหารพวกของแห้งอะไรเงี้ย พวกกับข้าวแห้งๆอย่างเงี้ยได้ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นเอาไว้อุ่นพวกน้ำซุปนะคะ หรือว่าหุงข้าวอะไรเงี้ย แล้วก็อีกอันนึงที่เขาให้มานะคะ ก็คือนี่เลยเป็นอุปกรณ์สำหรับต้มไข่นะคะ เอาไว้เวลาที่เราใส่ไข่ลงไปแล้วเราก็นึ่งได้นั่นเองนะคะ อันเรียกว่าครบจบในเครื่องเดียวสุดๆไปเลยค่ะ อย่างต่อมานะคะที่เขาให้เรามานะคะ ก็คืออันนี้เลยค่ะเป็นสายไฟนะคะ เพื่อนๆนะคะไม่ต้องกลัวว่าไฟจะช็อตหรือว่าไฟรั่วเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าตัวสายไฟเนี่ยเขามีความแบบแข็งแรงนะคะ แล้วก็หนามากดูดิ แล้วก็ส่วนหัวนะคะเขาก็จะเป็นหัวแบบสองขานะคะ ซึ่งเป็นมาตรฐานมอกนะ เพื่อนๆไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์นะคะ มาต่อ อันนี้ก็คือเสียบกับไฟบ้านของเราได้ปกติเลย ต่อมาก็คือถ้วยตวงนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้วยตวงนี้นะคะ เราสามารถตวงน้ำก็ได้นะคะ หรือว่าตวงข้าวก็ได้นะคะ แล้วเขาก็จะมีแบบสเกลนะคะ บอกด้านข้างนี้นะคะ มันบอกได้เลยว่ากี่ มิลลิลิตร อะไรเงี้ยสะดวกมากๆ เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้ตรงปลายด้านล่างนี้นะคะ เขาจะเป็นแหลมๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้เอาไว้แคะฟันนะคะ แต่ว่าเอาไว้สำหรับเจาะไข่เวลาเราเวลาเราต้มไข่อะไรเงี้ย มันก็จะเจาะลงไปไม่ให้ไข่แตกเวลาเราเอาไปต้มนั่นเอง อย่างต่อมานะคะ ก็คือกระเป๋าผ้านะคะ ซึ่งเขาให้กระเป๋าผ้ามาด้วยแบบดีมากรักโลกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใหญ่แค่ไหน อืม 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 อ้าว คือ แค่นี้ แค่นี้เอง เราตอนแรกนึกว่าจะใหญ่แต่ว่าไม่เป็นไร มันก็ใส่พอดีเนาะ พอดีกับหม้ออะไรเงี้ย เราสามารถที่จะใช้เขานะคะ พกกล่องอันเนี้ยไปข้างนอกได้นะคะ หรือว่าใครจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะคะ จะไปเดินตลาดเงี้ยก็ได้ หรือว่าไปช้อปปิ้งเงี้ยก็ได้เหมือนกัน เก๋ๆสวยๆแกใช้ได้เหมือนต่อมานะคะ ก็คือคู่มือ นี่เขาให้คู่มือมาด้วยนะคะ เป็นคู่มือภาษาไทย ไม่จำเป็นที่จะต้อง Google Translate ใดๆทั้งสิ้นนะคะ อ่านเข้าใจง่าย แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ชอบมากนะคะ แล้วก็ไม่มีแบรนด์ไหน เคยทำเลยก็คือสติกเกอร์แบบน่ารักน่ารักเหมาะกับคนหวานๆอย่างเรานะคะ แบบน่ารักมากดูดีเป็นแบบรูปหมีอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเอาไปแปะหัวนอนจะได้นอนหลับฝันดีค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาใช้เจ้าเครื่องนี้นะคะทำอาหารให้ทุกคนได้ดูกันนะคะเดี๋ยวอย่างแรกที่เราจะมาทำกันนะคะก็คือการต้มไข่โดยใช้เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ อย่างแรกนะคะที่เราจะทำนะคะก็คือการเอาเจ้านี่นะคะมาแคะฟันแอะไม่ใช่นะคะเล่นตลก อย่างแรกที่เราจะทำนะก็คือเอาเจ้านี่มาจิ้มด้านบนของไข่นะคะเพราะว่าพอเราจิ้มปุ๊บนะคะเอาแล้วก็เอาไข่ลงไปนึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้ไข่นะคะไม่แตกเวลาเรานึ่งนั่นเองนะคะเจาะลงไปอย่างนี้ ให้มันแกรกๆแค่นี้เองเจาะนิดเดียวนะคะไม่ต้องเจาะลึก พอเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเทน้ำลงไปนะคะในตัวเครื่องนี้นะคะเกียรติจะใช้ทั้งหมดหนึ่งถ้วยนะคะเทลงไปเลยประมาณ แปดสิบมิลลิลิตร นะคะเขาก็จะมีสเกลบอกไว้แบบนี้ ก็เทลงไปในตัวเครื่องเลยนะคะเรียบร้อยจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาไข่ลงไปนึ่งได้แล้วแค่นี้เองวางแค่นี้นี่อ่ะพอเราใส่ไข่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เอาฝามาปิดแบบนี้นี่ จากนั้นกดสวิตช์ด้านหน้านะคะหนึ่งครั้งให้เครื่องทำงานนี่ไฟแดงๆก็จะขึ้นแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็จับเวลาสิบห้านาทีก็จะได้ไข่ที่สุกแบบกำลังดีเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ครบเวลาสิบห้านาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาปิดสวิตช์กันเลยดีกว่าปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วเราก็เปิดด้านข้างนี้ อุ้ยตรงนี้นะคะเขาจะมีที่จับให้เราเนาะเราก็สามารถยกเขาออกมาได้ปึ๊บ นี่เพียงเท่านี้เราก็จะได้ไข่ต้มแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเนื้อข้างในเขาเป็นยังไง เฮ้ยไข่มีความแบบจับๆแล้วแบบไม่ได้แข็งเกินไปเนาะ อืมเอาชึบนี่ได้เรียบร้อยแล้วหนึ่งฟอง เรียบร้อยสองฟอง เดี๋ยวเราจะมาผ่าดูข้างในกันดีกว่าว่าข้างในเนื้อจะเป็นไง โอ้โห ดีถือว่าเป็นไข่ที่แบบต้มสุกกำลังดีนะปลื้มปลื้มปลื้มเดี๋ยวเราชิมดีกว่า อืมไม่ได้แห้งจนเกินไปกำลังดีเพราะว่าด้วยความที่เขา steam ด้วยไอน้ำอะไข่ต้มมันก็จะมีความแบบสุกแต่ว่าสุกกำลังดีอะสำหรับเวลาสิบห้านาทีนี้นะคะบอกเลยว่าเกดเนี่ยคิดมาเองนะคะเพราะว่าตามโบชัวที่เขาให้มาเนี่ยไม่มีบอกแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากให้ไข่เนี่ยมีความเป็นยางมะตูมเยิ้มๆมากกว่านี้นะคะก็สามารถลดเวลาได้นะคะเหลือแค่ประมาณสิบนาทีนะคะเกดคิดว่าน่าจะกำลังดีแล้วค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเกดจะมาลองทำค่ะอีกสองเมนูให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะนั่นก็คือข้าวอบแฮมเห็ดนะคะแล้วก็ไก่อบซอสเกาหลีค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เมนูแรกกันเลยนะคะก็คือเมนูข้าวอบแฮมเห็ดนะคะวิธีทำคือง่ายมากง่ายกว่านี้อีกแล้วก็คือเอาส่วนผสมทุกอย่างนะคะเทลงไปในหม้อนั่นเองค่ะ ใส่ข้าวลงไปก่อนเลย ข้าวอันนี้ใช้ข้าวญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็อันนี้เกดแช่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เขาแบบดูดซับน้ำเข้าไปนิดนึง เขาจะได้สุกง่ายขึ้น จากนั้นก็จะใส่พวกเครื่องทุกอย่างลงไป แล้วก็ปรุงรสนะคะด้วยโชยุนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือการใส่น้ำลงไป อันนี้เกดใช้ข้าวญี่ปุ่นทั้งหมดหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ต่อน้ำทั้งหมดหนึ่งร้อยกรัมเท่ากันนะคะหนึ่งต่อหนึ่ง ง่ายมาก เสร็จแล้วเราก็จะพักเขาไว้นะคะ เพราะว่าเราจะไปทำเมนูต่อไปก็คือเป็นเมนูไก่อบซอสเกาหลีนั่นเองค่ะ มาเริ่มกันที่อย่างแรกนะคะ ก็คือการผสมซอสเกาหลีของเรานั่นเอง ส่วนผสมนะคะก็จะมีโคชูจังนะคะ อันนี้มิรินค่ะ แล้วก็มีโชยุ มีน้ำตาลทรายแดง มีตัวของเอ่อเขาเรียกว่าเป็นน้ำส้มสายชู แล้วก็เป็นน้ำมันงานะคะ ตามสไตล์เกาหลีชอบน้ำมันงา ใส่ลงไป แล้วก็ขอปรุงรสด้วยพริกไทยอีกนิดหน่อย แล้วเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้า พอคนผสมให้เขาเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะเทปีกไก่ที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไป พอเราจิ้มไก่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเทไก่ลงไปในถ้วยที่เราเตรียมไว้อันนี้ พอเราทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้องสองคนนี้นะคะ เข้าเครื่องนะคะ โดยที่เราจะเติมน้ำนะคะ ทั้งหมดสองถ้วยตวงด้วยกัน จากนั้นนะคะ เราก็จะยกเขาใส่ลงไปตรงกลางแบบนี้ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ จะสังเกตว่ารอบๆนะคะของหม้อเขาก็จะมีเหมือนรูระบายนี่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะ มันจะช่วยกระจายความร้อนนะคะทำให้อาหารด้านบนของเราเนี่ยสุกง่ายมากขึ้นนั่นเองนะคะ เราก็จะทำการปิดฝานี่ แล้วเราก็กดปุ่ม เรียบร้อยแค่นี้เองนะคะ แล้วก็จากคู่มือนะคะที่เขาให้มาเนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่ใช้ในการทำอาหารเนี่ยที่เขาแนะนำเนาะก็จะใช้เวลาทั้งหมด สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ ซึ่งเขาหมายเหตุดอกจันตัวใหญ่ๆใหญ่ๆไว้ว่าเราสามารถเพิ่มเติมได้นะคะ ตามประสบการณ์ ซึ่งจากประสบการณ์ของเกดนั้นเกดคิดว่า สามสิบ นาทีน่าจะ work เพราะฉะนั้นจับ สามสิบ นาทีค่ะระหว่างเรารอข้าวแล้วก็ไก่เกาหลีของเราให้สุกนะคะ อยากจะบอกว่าระยะเวลา สามสิบ นาทีเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าเอ้ยจะมีสารพิษตกค้างหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตัวเครื่องเขานะคะ แล้วก็วัสดุหม้อเนี่ยทำจากวัสดุแบบ food grade นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีสารพิษตกค้างลงไปปนเปื้อนกับอาหารแน่นอนนะคะ พอเพื่อนๆเนี่ยตั้งหม้อเอาไว้นะคะ แล้วก็ไปทำอย่างอื่นเดินไปเล่นในสวนเล่นกับหมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าเครื่องเขานะคะ จะไหม้หรือว่าจะพังใดๆเด็ดขาด เพราะว่าในตัวเครื่องของเขานะคะ เขาจะมีระบบตัดไฟอัตโนมัติเมื่อน้ำแห้งนะคะ เพราะฉะนั้นปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะครบเวลาแล้ว สามสิบ นาทีนะคะ เกดก็จะปิดสวิตช์เขาเลย นี่เรียบร้อยนะคะ อืมโอ้โหว้าววู้โอ้ยหอมมากเลยอะเดี๋ยวเราดูข้าวดีกว่าข้างในเป็นไงประโยชน์ของเขาก็คือเห็นไหมตรงนี้ที่เกดบอกว่ามีที่จับเนี่ยค่ะมันก็จะไม่ร้อนมือ อุ้ยข้าวโอเคนะอุ้ยใช้ได้ใช้ได้ไม่ได้แฉะเกินไปโอเคเลยอะ หอมอะเหมือนใช้หม้อหุงข้าวเลยกลิ่นก็แบบ หืม หอมมากเลยอุ้ยปลื้มอะรู้สึกว่าการหุงด้วยหม้อนี้นะมันง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะพกกล่องข้าวนี้ไปข้างนอกนะคะ ง่ายๆเลยก็คือ เราต้องยกน้องคนนี้ห่อก่อนแล้วก็เทน้ำนะคะที่อยู่ตรงฐานนี้ทิ้งไป ตรงน้ำต้นไม้ค่ะอืมร้อนไปค่ะร้อนไปร้อนไปมันต้นไม้จะตายเราเทน้ำเขาออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะเวลาที่เราจะพกเข้าไปข้างนอกนะคะก็คือเราก็แค่เอาฝาของเขานะคะมาปิดนะคะซึ่งฝาของเขาเนี่ยเขาเคลมมาว่าเป็นฝาแบบซิลิโคนสามชั้นนั่นก็คือฉันรักเธอฉันสวยค่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือฉันควรพอนั่นแหละ <laughs> วิธีการล็อกฝาของเขาก็คือแค่เอาฝาของเขาเนี่ย มาบีบอย่างนี้ใส่อย่างนี้เสร็จแล้ว เราเปิดให้อากาศเขาออกก่อนเสร็จแล้วเราก็กดอย่างนี้แล้วก็ปิด โป๊กอ่าแค่นี้เนี่ยเห็นปะ แน่นหนาดึงไม่ออกนะคะป้องกันอาหารหกเลอะเทอะออกมานอกกล่องแน่นอนรวมทั้งอาหารที่เราใส่ลงไปเนี่ยก็ยังคงสดใหม่นะคะแล้วก็รสชาติดังเดิมด้วยค่ะอ่ะปิดฝาเรียบร้อยวันนี้นะคะ เกดทำด้วยใจเพราะฉะนั้นอยากจะไปฝากคนคนหนึ่งที่พิเศษมากๆโอ้โห น้ำหนักเบามากค่ะนอกจากเขาจะน่ารักแล้วนะคะน้ำหนักยังเบาด้วยแล้วก็อาหารที่เกดทำก็คือยังอุ่นๆอยู่เลยนะคะ ยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวพี่เอก
เฮ้ย
<laughs> เอาอาหารมาให้
ครับ
ยังอุ่นๆอยู่เลยแต่ว่าถ้ามันยังอุ่นไม่พอนะเราอุ่นกว่าเราอุ่นกว่า <laughs> หรือว่าเรายังอุ่นไม่พอนี่เรามีปลั๊กมาให้เสียบอุ่นได้เลยเสียบที่ไหนก็ได้เพราะว่าปลั๊กไฟเขาเป็นแบบสองขามาตรฐานมอก
โอ้โห
เสียบได้เลยอุ่นได้เลยชิมได้เลยเปิดให้เลยค่ะพี่เอกร้อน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 
ไก่กับคนอะไรฮอตกว่ากันครับเนี่ย
โอ้ยตอบยากเป็นคน
ต้องกินด้วยป่ะ
<laughs> กินไก่
กินไก่
<laughs> ข้างล่างมีข้าวด้วยนะคะข้างล่างแยกเขาออกมา ชิมได้ อร่อยไหม
อร่อยฮะ
อืม
ถูกถูก
ข้าวสุกข้าวสุกแล้วก็เก่งก็มีความสุขด้วย
เฮ้ยพักบ้างเราอะ
อร่อยไหมอร่อยไหม โอ้อร่อยทุกอย่างเลย <laughs> เป็นไงคะพี่เอกชอบไหมคะ
ชอบครับ
ชอบคน
ชอบมอครับ
อ๋อ ชอบหม้อเหรอคะถ้าพี่เอกสนใจนะคะสามารถไปซื้อได้นะคะที่เว็บไซต์ Bear Thailand นะคะราคาไม่แพง
เท่าไหร่
ถูกมากๆแบงค์พันมีทอนสิบ
ผ่อนเท่าไหร่ครับผม
สิบบาท ทอนสิบบาท แต่ว่าเชื่อว่าคุ้มค่าคุ้มราคาฟังก์ชันแบบครบจบในเครื่องเดียวมากๆนะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทาง Lazada ก็มี Shopee ก็มีสั่งออนไลน์ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะไม่มีสปอนเซอร์นะคะ เกดใช้จริงใช้เองนะคะ หรือว่าใครนะคะที่สนใจอยากจะมาเป็นสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ยินดีรับทุกคนเลยค่ะสำหรับของดีติดครัวเทปหน้านะคะ จะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ